สวัสดีค่ะ วันนี้ขอพามารู้จักกับหมามุ่ยนะคะสำหรับหมามุ่ยก็จะเป็นพืชที่อยู่ในเขตโซนร้อนค่ะ เป็นถิ่นกำเนิดของเขา แล้วก็แถบแอฟริกา เอเชียก็จะพบได้ประเทศไทย อินเดีย จีน พม่า ลาว แล้วก็กัมพูชาค่ะ เรียกชื่อกันไปตามแต่ละประเทศนะคะ ก็มีหลายร้อยสายพันธุ์เชียวค่ะ ชื่ออื่นก็มีบะเหยือง หมาเหยือง หมาเหยือง อันนี้ภาคเหนือเรียกกันนะคะ ตำแย ภาคกลางเรียกกัน โผล่ยู อันนี้ก็มีของกะเหรี่ยงกาญจนบุรีเรียกกัน กลออือแซ กะเหรี่ยงแม่ฮ่องสอนเรียกกันนะคะ ก็จะจัดอยู่ในวงถั่ว Fabaceae หรือว่า Leguminosae ค่ะ เป็นไม้เถาล้มลุกที่มีทุกส่วนมีขน เถาจะเป็นเหลี่ยมกว้างประมาณ 2-4 มิลลิเมตร เถาจะเลื้อยยาวได้ถึง 2-10 เมตรเลยค่ะ ใบของเขาก็จะเป็นใบประกอบมีใบย่อย 3 ใบนะคะ คล้ายกับสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนค่ะ ขนาด 8-10 เซนติเมตรคูณ 6-8 เซนติเมตรนะคะ ใบย่อยก็จะอยู่ด้านข้างอีก 2 ใบเป็นรูปไข่เบี้ยวนะคะ จะเป็นแผ่นบางๆ แล้วก็มีขนแนบกับผิวใบทั้งสองข้าง คล้ายใบถั่วนะคะ ก็อยู่ในตระกูลเดียวกันค่ะ ดอกเป็นช่อห้อยย้อยยาวลงมานะคะ ขนาดประมาณ 20-50 เซนติเมตรก็ได้ค่ะ กว้างก็ประมาณ 6-7 เซนติเมตร เป็นรูปดอกถั่ว เรียงกันรอบแกนช่อ สีจะเป็นสีม่วงคล้ำเกือบดำนะคะ ทรงดอกก็เป็นทรงกระบอก รูปกรวย ผลของเขาจะมีลักษณะเป็นฝักโค้งงอรูปขอบขนาน ม้วนงอที่ปลายฝัก กว้างก็ประมาณ 1 เซนติเมตร ยาวก็เกือบเกือบ 5-9 เซนติเมตร ความหนาประมาณ 5 มิลลิเมตรค่ะ ลักษณะของผิวที่ฝักเป็นขนสีน้ำตาลทองคลุมอยู่นะคะ เป็นขนสั้นแล้วก็แข็ง จะเต็มไปด้วยสารซีโรโทนินนะคะ พอฝักแห้งขนก็จะหลุดร่วงปลิวไปตามลมเลย ถ้าขนปลิวมาสัมผัสถูกผิวก็จะเกิดอาการคันระคายเคืองแพ้อย่างรุนแรงนะคะ มีอาการปวดแสบปวดร้อน ในฝักของหมามุ่ยก็จะมีเมล็ดอยู่นะคะ ประมาณ 4-7 เมล็ดสีดำค่ะ มีการศึกษาพบว่าเมล็ดหมามุ่ยมีสารของแอลโดปานะคะ ซึ่งมีผลต่อระบบสืบพันธุ์แล้วก็สารสื่อประสาท ในประเทศอินเดียนะคะ ก็มีการทดลองวิจัยในมนุษย์เพศชายค่ะ พบว่ามีการเพิ่มความเข้มข้นของสเปิร์มหรือว่าอสุจิ แล้วก็ช่วยเพิ่มจำนวนตัวของอสุจิทำให้การเคลื่อนไหวของอสุจิไปที่รังไข่ดีขึ้น มีผลกับคนที่มีบุตรยาก และมีส่วนช่วยในการรักษาโรคพาร์กินสัน ที่เกิดจากสารพิษหรือว่าอนุมูลอิสระ ไปทำลายเซลล์สมองที่ควบคุมการหลั่งของโดพามีน คนไข้ก็จะมีอาการมือสั่น แล้วก็เดินช้าลงแขนไม่แกว่ง การทรงตัวไม่ดี เนื่องจากเมล็ดของหมามุ่ยมีสารแอลโดปานั่นเองก็เป็นสารตั้งต้นของสารโดปามีนนะคะ ก็เป็นหลักในการเพิ่มสารโดปามีนได้ก็บรรเทาอาการสั่นในภาวะพาร์กินสัน ซึ่งก็อยู่ในการวิจัยทดลองกันอยู่นะคะตำรายาไทยนะคะ สรรพคุณของเมล็ดใช้ปรุงเป็นยาแก้ไข้ขับปัสสาวะ บำรุงประสาท ถ้าแก้พิษของแมลงป่องกัดก็ใช้ ตำแล้วก็ เป็นผงใส่น้ำพอกบริเวณที่ถูกกัด เมล็ดใช้รักษาโรคบุรุษ กระตุ้นกำหนัด เพิ่มสมรรถนะสำหรับเพศชาย บำรุงกำลัง บำรุงประสาท ทำให้ร่างกายสดชื่นกระปรี้กระเป๋า เพิ่มความกระฉับกระเฉง ทำให้นอนหลับสบาย กระตุ้นการสร้างน้ำอสุจิ ช่วยปรับคุณภาพของน้ำเชื้อให้ดีขึ้น ทำให้ผ่อนคลายความเครียด เพิ่มการเผาผลาญของมวลกล้ามเนื้อ รักษาแผลไฟไหม้น้ำร้อนลวก รักษาโรคพาร์กินสัน รากจะใช้เป็นยาขับปัสสาวะอย่างแรง แล้วก็ผสมกับรากมะเขือขื่น แช่น้ำกินก็จะใช้แก้ไอ หรือว่านำรากหมามุ่ยมาต้มกับน้ำ แล้วก็ ดื่มกินแก้อาการไอได้สำหรับอาการปวดเมื่อยตามร่างกายหรือว่ามีช้ำในก็ใช้รากหมามุ่ย 1 กิโลกรัม เม็ดผักกาด 5 ขีด แล้วก็เม็ดผักชี 3 ขีด นำมาตำรวมกันจนเป็นผง ผสมกับน้ำผึ้งป่าหมักทิ้งไว้ 3 เดือน แล้วก็ใช้รับประทานก่อนนอนนะคะ ทำปั้นเป็นขนาดเม็ดเท่ามะเขือพวง ใบก็นำมาเป็นยาพอกแผลนะคะ ชนเผ่าอาขานะคะ ก็จะใช้ใบนี่แหละค่ะตำคั้นน้ำใช้ไว้ทาหรือว่าพอกแผลที่มีไฟไหม้น้ำร้อนลวกค่ะ ข้อสำคัญในการนำเอาเมล็ดหมามุ่ยมารับประทานนะคะ จะต้องคั่ว
การคั่วให้สุกจะเป็นการฆ่าฤทธิ์ของหมามุ่ยนะคะ ถ้าไม่สุกเนี่ยนำไปรับประทานก็จะเกิดพิษจากหมามุ่ยได้ เช่นมีอาการประสาทหลอนค่ะ แล้วก็ที่โรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรนะคะ ก็พัฒนาออกมาในชื่อของยาแหงคนชายค่ะ ก็มีเมล็ดหมามุ่ยเป็นส่วนผสมหลัก การรับประทานก็ไม่ควรจะเกินวันละ 5 กรัมนะคะ หรือว่า 1 ช้อนชาค่ะ โดยวิธีการนำเมล็ดไปคั่วให้สุกก่อนแล้วบดเป็นผงกินกับชาหรือก็ว่ากาแฟก็ได้ หรือว่าจะชงกับน้ำเปล่าๆ รสจะออกเปรี้ยวนิดๆนะคะ หรือว่ากินกับข้าวเหนียว ถ้าเกิดเป็นเคี้ยวเมล็ดคั่วสด ก็จะประมาณไม่เกินวันละ 3 เม็ดนะคะ แต่ถ้าเกิดมีปัญหาเรื่อง
สมรรถนะทางเพศหรือมีบุตรยากก็รับประทานวันละ 20-25 เม็ดไม่เกิน 3 เดือนค่ะ และก็ไม่แนะนำในผู้ป่วยที่เป็นโรคความดันเบาหวานหัวใจนะคะ เด็กแล้วก็สตรีมีครรภ์หรือว่าผู้ป่วยที่มีปัญหาทางจิตเวชนะคะ และคนที่แพ้พืชตระกูลถั่วก็ไม่ควรรับประทานค่ะ
ผู้ป่วยโรคมะเร็งผิวหนังก็ไม่ควรใช้เลยนะคะ เพราะว่าสารเอลโดปาจะไปกระตุ้นให้ร่างกายผลิตเมลานินมาก ทางที่ดีนะคะ ถ้าจะนำมาใช้ก็ต้องปรึกษาแพทย์หรือผู้เชี่ยวชาญก่อน อันนี้เป็นข้อมูลสำหรับท่านที่สนใจนะคะ เป็นทั้งทางลบและก็ทางบวก ควรจะเรียนรู้รายละเอียดให้ดีซะก่อนก่อนที่จะนำไปใช้ค่ะ
เกือบลืมค่ะ ถ้าถูกขนหมามุ่ยปลิวใส่นะคะ ก็ใช้เทียนไขลนไฟให้อ่อนตัว หรือว่าจะใช้ข้าวเหนียวมากลิ้งที่ผิวอะค่ะ ให้ขนออกให้หมด แล้วก็ ล้างทำความสะอาดนะคะ ใช้โลชั่นหรือว่าคาลาไมน์ถ้าแพ้มากก็อาจจะต้องใช้ยาแก้แพ้กินก็อาการจะดีขึ้นนะคะ
ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ